เปลี่ยนใครจริงๆหรอก มันแค่เผยให้เห็นว่าเขาเป็นคนยังไงชัดขึ้น เวลาคุณมีเงินน้อยๆ เงินมันก็จะให้เห็นว่าคุณจัดการกับข้อจำกัดตัวเองยังไง ตอนที่คุณมีเงินไม่มาก มันจะเห็นเลยว่าคุณรู้จักอดทน หรือคุณเอาแต่บ่น แต่เมื่อคุณมีเงินมาก ตรงนั้นแหละที่คุณจะเห็นว่าคุณจะใจกว้าง หรือว่าจะโลภ เราทุกคนเคยเห็นเหตุการณ์แบบนี้ในครอบครัว ไอ้หนี้ก้อนจำนวนเล็กๆ มันกลายเป็นสาเหตุของความบาดหมางกัน ทะเลาะกัน มรดกเนี่ยกลายเป็นต้นเหตุของความขัดแย้ง แย่งชิงกัน หรือแค่มีฐานะดีขึ้นนิดเดียว กลับลืมคนที่เขาเคยช่วยคุณตอนที่ลำบาก เอาตรงๆเลยนะ เงินมันไม่ได้เปลี่ยนพวกเขาหรอก มันแค่ทำให้หน้ากากมันหลุดออก ตอนที่มีเงินมันเหมือนมีอำนาจ มันเหมือนสปอตไลท์ฉายไป มันเหมือนกระจกส่องตัวเองอะ ถ้าคุณเป็นคนดี คุณก็จะเอาเงินตรงนั้นนะไปช่วยเหลือคนที่เขาลำบากกว่า แต่ถ้าคุณเป็นคนที่ขี้อวด คุณก็จะใช้เงินไปทำให้ตัวเองมีอำนาจเพื่อที่จะยกตัวเองขึ้น และให้เหนือกว่าคนอื่น บางคนถูกรางวัลก็เอาไปบริจาคน้ำท่วม ไปช่วยเหลือ ไปทำบุญกับคนแปลกหน้า แต่บางคนถูกหวยมีเงินก้อนโตแล้วนะ แต่ยังไม่ยอมคืนให้กับเพื่อนที่เคยช่วยเหลือซื้อข้าวให้กินตอนที่เขาลำบาก เงินมันไม่ได้เปลี่ยนใคร มันแค่ดึงตัวจริงออกมาให้เห็นชัดขึ้น ดังนั้นจำไว้นะ คนเราไม่ได้วัดกันที่เงินในกระเป๋า แต่ว่าเราจะวัดกันที่เราปฏิบัติต่อผู้อื่นยังไง ไม่ว่าเราจะรวยหรือไม่มีเลยก็ตาม เพราะสุดท้ายแล้วการที่มีจิตใจที่มั่งคั่ง มันดีกว่ามีเงินมากมาย แต่ล้มละลายด้านคุณค่าในตัวเอง เงินมันไม่